สวัสดีค่ะนุ้ยจะมาอัปเดตพายุโซเดลนะคะและประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก่อนอื่นนะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะคะและกดแชร์กดได้ตามนี้เลยค่ะ ในช่วงวันที่ 25-26 ตุลานี้นะคะพายุโซเดลเนี่ยจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะผ่านสปป.ลาวนะคะจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงค่ะอย่างรวดเร็ว ก็เพราะว่าโซเดลเนี่ยนะคะไปจ้าเอ๋กับมวลอากาศเย็นเข้าพอดีค่ะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะและจะมาสลายตัวที่ประเทศไทย คาดว่าพายุเนี่ยจะสลายตัวเร็วขึ้นค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่ามวลอากาศเย็นที่จะลงมาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะสลายตัวไปแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะแต่ค่อนข้างน้อยนะส่วนมากก็จะเป็นทางภาคอีสานด้านตะวันออกและบริเวณตะเข็บชายแดนค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรนุ้ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีค่ะ และในช่วงปลายเดือนตุลานะคะมีพายุหมุนก่อตัวอีกลูกหนึ่งนะคะบริเวณทะเลจีนใต้คาดว่าจะทวีความรุนแรงขึ้นค่ะ และถ้าพายุเข้ามาจริงๆนะคะก็จะเข้ามาปะทะฝั่งไทยบริเวณจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงค่ะอาจทำให้มีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะ แต่ก็ต้องรอติดตามอีกทีนึงค่ะเพราะว่าทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนุ้ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุไต้ฝุ่นโซเดลพายุระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางเนี่ยนะคะตอนนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 115 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปอย่างช้าๆนะคะ คาดว่าพายุจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะคะในช่วงวันที่ 25-26 ตุลาค่ะแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งกับมีลมแรงค่ะ ตอนนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะประจำวันที่ 23 ตุลาคมค่ะบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะมีฝนน้อยค่ะโดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคกลางจะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงค่ะสำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่างค่ะทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะคะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโซเดลพายุระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 25-26 ตุลานี้นะคะ แล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งค่ะกับมีลมแรงนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ทางภาคใต้หรือตามภาคต่างๆนะคะอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดของเพื่อนๆอำเภอของเพื่อนๆนะคะก็เขียนมาบอกนุ้ยได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะภาคเหนือ มีอากาศเย็นค่ะกับมีลมแรงและมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางกำแพงเพชรและตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นกับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสค่ะ ตอนเช้าๆนี้อากาศดีนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ราชบุรีและกาญจนบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้นุ้ยก็ขอลาไปก่อนค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย